อ่าสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับพบกับผม เจ็ดเค นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนเทคนิค swap อาวุธกลางอากาศนะครับ แบบ อ่า จริงๆก็มีหลายคลิปที่ทำสอนนะครับ พี่กีตาร์ก็ทำสอนอยู่นะครับ ผมก็ตัวผมก็เคยทำสอนนะครับ แบบเป็นคลิปเมื่อน่าจะหลายปีที่แล้วนะครับ ของของสตาฟเนาะ ก็ถ้าเคยดูคลิปพวกนั้นมาก่อนเนี่ย ก็จะเข้าใจอันนี้ได้ง่ายได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมก็จะมาต่อยอดนิดนึง แต่ว่า มันเป็นวิธีที่ไม่เหมือน กับที่ คลิปอื่นเขาสอนนะครับ ผมไม่แน่ใจมีคนทำคลิปอันนี้สอนไปหรือยังแบบผมนะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับ ของผมเนี่ยจะเป็นการเลื่อน scroll เมาส์ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเท้าความก่อนนะครับ คือผมเอาอันเนี้ยอ้างอิงมาจากนักแข่งจริงๆนะครับ นักแข่งเขาทำกัน ผมเห็นนักแข่งเขาทำกันนะครับ ผมดูใน ใน YouTube นะครับ แล้วมีทั้งสายโซโล่สาย trio เขาทำกันเงี้ย และเทคนิคเนี้ยก็สามารถนำไปต่อยอดกลางอากาศได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำแบบกลางอากาศให้ดูก่อนเนาะ สมมุติเราเอิ่มเราอยู่อย่างงี้ เห็นไหมฮะ เนี่ยมัน มันทำอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งวิธีเนี้ย อาจจะทำกลางอากาศอะไรพวกนี้ได้ เมื่อกี้กลางอากาศที่ผมทำเนี่ย มันก็จะช่วยเพิ่มระยะของเราบนอากาศนะครับ ทำให้เราตัดสินใจว่าเออเราจะลงมาฟ้าจังหวะนี้หรือจังหวะไหนดีไหม ทำให้ เราอยู่บนอากาศได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็มันสามารถทำกับอาวุธปืนได้ อันนี้คือข้อเจ๋งข้อดีนะ เพราะว่า ผมไม่รู้นะปืนผมอะแดดไม่ค่อยติดนะครับ แต่ถ้าเราใช้วิธีเนี้ยเดี๋ยวผมกำลังจะสอนนะครับ มันทำกับปืนได้นะครับ อ้าวเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ ไม่ไม่ติดวะ เห็นไหมฮะ อ่า ผมทำกับปืนติดนะครับ ปกติอาวุธยิงอันอื่นเนี่ย ทำไม่ค่อยติด เอ้ย อาวุธปืน อาวุธยิงอันอื่นเนี่ยทำติดหมดนะครับ ถ้าใครเล่น NARAKA นานๆมันจะรู้นะ ปืนเนี่ยแม่งเป็นอะไรไม่รู้ แม่งแดดไม่ค่อยได้นะ แต่เทคนิคเนี้ยมาทำกับปืนติดครับ ซึ่งแม่งโคตรเจ๋งนะ แม่งโคตรดีนะครับ เออ นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสอนกันเลยนะครับ ก็ ผมแนะนำนะ ถ้าไปดูคลิปอื่นมาก่อนอะมันจะง่ายนะครับ มันจะ มันจะดี มันจะแจ๋วเลยนะครับ อันนี้ผมจะไปแบบรวบรัดเลยนะ ก็วิธีของเรานะครับ เรา เอ่อ ผมพิมพ์ไว้อยู่นะครับ เราจะยก คลิกขวาค้างนะครับ แล้วก็คลิกค้างไว้จนจบคอมโบเนี่ยแหละนะครับ แต่เราจะเปลี่ยนตรงเนี้ยจากคำว่ามือเปล่าตรงเนี้ยนะครับ จะเป็นการเลื่อน scroll เมาส์นะครับ แล้วเราก็กด shift แล้วก็เลื่อน scroll เมาส์นะครับ เลื่อน scroll เมาส์เนี่ยเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้นะครับ แล้วแต่เราถนัดนะครับ อ่า อันเนี้ยเราผมใช้เทคนิคนี้นะครับ ไม่ต้องไปกดมือเปล่าเลย เราใช้แค่ scroll เมาส์นะครับ อย่างผมก็จะเป็นเลื่อนลง แล้วก็ตรงเนี้ย ตรงนี้ผมจะเป็นเลื่อนลงนะครับ ตรงเนี้ยผมจะเป็นเลื่อนขึ้น ยกคลิกขวาค้างเลื่อน scroll เมาส์นะ ภาพมันจะเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ มันจะเป็นอาวุธสำรองเรานะ ดูขวาล่างดีๆนะ มันจะเป็น เนี่ยมันจะเป็นอาวุธอาวุธรองเรานะครับ พอเรามาเป็นอาวุธรองอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ย เราอันนี้คลิกขวาค้างอยู่นะครับ เราก็กด shift แล้วก็เลื่อน scroll เมาส์ เลื่อนขึ้นเลื่อน อันนี้ scroll เมาส์เนี่ยทั้งสองเนี่ยเราจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้นะ ผม ผมวิจัยมาแล้ว มันก็จะไปอยู่ที่อาวุธเดิมนี่แหละครับ แต่ของผมก็ใช้เป็นเลื่อน อันนี้จะเป็นเลื่อนลงนะ ทีแรกผมจะเป็น เลื่อนลงนะครับ แล้วพอเลื่อนลงเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ตามสูตรเลยครับ ผมกด shift แล้วผมก็เลื่อนขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองไปดูแบบเต็มๆนะครับ ปึ๊บ เลื่อน scroll เมาส์ลง shift เลื่อนขึ้น นะครับ เห็นไหมฮะ แว็บเสี้ยวแว็บหนึ่งอ่ะ มันจะเห็นเป็นธนูของผมนะครับ อ่า เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ วิธีนี้เนี่ยนักแข่งหลายคนใช้จริงนะครับ ใช้จริงนะครับ แบบเออไปสังเกตมานะครับ แล้วเห็นก็เออรู้สึกว่ามันดีเหมือนกันนะครับ มันดีเหมือนกันก็ ทำไปแบบบนอากาศอย่างต้นคลิปที่ผมสอนได้ก็แบบช่วยเขาเรียกว่าไงอะทำกับแคนนอนหรืออะไรพวกนี้ก็คือได้หมดนะครับ และยิ่งกับง้าวเนี่ยผมบอกเลยมันยิ่งยิ่งสุดนะครับแบบเวลาเราลอยบนอากาศอย่างเงี้ย อาวุธธนูก็ได้นะครับ มัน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 ช่วยยืดระยะได้ดีมากนะครับ ถ้าคนที่เก่งๆเนี่ย เราก็ คือมันคือตอนเราอยู่บนอากาศเนี่ย เราจะกดยิงและแดชแล้วแบบค่อยชาร์จง้าวลงมาอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ คือมันได้หมดเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะผมยิงทีนึงแล้วผมก็ชาร์จลงมา ผมจะยิงใส่มันสักสี่ห้าทีแล้วค่อยชาร์จลงมาก็ทำได้นะครับ ถ้าผมกดติด ถ้าเรา ถ้าเราฝึกจนชินอย่างเงี้ย เนี่ย นึงนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ผมผมว่าแบบเออก็ถูๆไถๆไปยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเก่งมาก แต่ถ้าคนเก่งมากๆเนี่ยมันก็แบบมันก็มันก็โฟเลยครับ เออนะ เดี๋ยวผมลองแบบใช้ธนูดีกว่านะ ธนูอาจจะแบบ ยืดระยะได้ไกลกว่า เห็นไหมฮะ คลิกขวา คลิกขวา shift อันนี้บนอากาศคือผมแค่คลิกขวา shift นะครับ แต่พอจบสุดท้ายเนี่ยเราก็เลื่อน scroll เมาส์แล้วก็นี่ลงมา ชาร์จลงมา แค่นั้นเองนะครับ ได้ไม่ได้ไงบอกกันด้วยนะครับ เผื่อ เผื่อแบบวิธีนี้ตอบโจทย์และหลายๆคนชอบนะครับ ผมมั่นใจว่า ผมกองมาแล้วนะครับ วิธีนี้เนี่ย พวกสุดโหด ปีศาจเนี่ยก็ใช้กันเยอะนะครับ มันอาจจะเป็นแก็บเล็กๆน้อยๆในเกมนะครับ แต่ว่า เผื่อใครอยากทำ เผื่อใครอยากแบบเออพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ย ผมเชื่อว่าดีแน่นอนนะครับ ถ้าฝึกเรื่อยๆจนชินเนี่ย รับรองว่าเก่ง โหดแน่นอนครับ โอเค ผม ผมขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลงคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ขอบคุณ ขอบคุณมากนะครับ